สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิ กกอกนะคะ วันนี้นะคะ ยูทูบเบอร์กับลุงป้ากับยูทูบเบอร์นะคะ ไปช่วยน้ำท่วมนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวย่ารดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ FC ค่ะ เราก็จะรดน้ำต้นไม้นะคะ ไปเรื่อยๆ นะคะ นี่หน้าบ้านนะคะ รดต้นน้ำหน้าบ้าน พอดีต้นฮักนะคะ ก็งานประจำของต้นฮัก แต่ว่าต้นฮักก็ไปช่วยน้ำท่วมนะคะ กับลุงป้านะคะ ต้นฮักไม่อยู่ ย่าก็เลยวันนี้เป็นรดน้ำต้นไม้ เป็นหน้าที่ของย่านะคะ FC โอ้ ถึงบ่เนาะ อ๋อ เดี๋ยวรด ไปเรื่อยๆนะคะ งานปกติของต้นฮักนะคะ แต่ว่าย่ารดแทนต้นฮัก ต้นฮักไม่อยู่ นี่เป็นต้นไม้นะพื้นบ้านเนาะสมัยแต่เก่าแต่กี้เนาะ เอาละได้อันนี้นะต้นไม้ ค่ะนี่ก็รดมาเรื่อยๆนะคะ FC ทองอุไรนะคะ ทองอุไร ยางมันไกลนะคะย่าก็เลย ทำแบบนี้นะคะ FC ทุกท่าน ก็จะใช้แบบฉีดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เราถือกองแล้วเนาะ ถือกองยันถือกอง ก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ FC ทุกท่าน แล้วก็เข้ามานะคะ มาเที่ยวถ่ายรูปหน้าบ้านลุงนะคะ อันนี้หน้าบ้านลุงนะคะ ก็จะมีดอกไม้นะคะสวยๆนะคะ FC ถ้า FC มานะคะ ก็ สามารถถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ได้นะคะ ไปรดต้นนั้นก่อน รดต้นมะนาวก่อนนะคะ FC ต้นมะนาวอยู่ตรงนี้ ต้นมะนาว ต้นมะนาว ค่ะ ก็รดไปเรื่อยๆ นะคะ ตรงนี้ป้าก็จะทำเป็นสวนดอกไม้นะคะ เป็นสวนดอกไม้ จะทำเป็นสวนดอกไม้ เดี๋ยวป้าไปแจกของหมด แล้วก็ป้าก็จะเริ่มทำนะคะ เริ่มทำ พาเรายูทูบเบอร์เรานี่แหละทำเป็นสวนดอกไม้นะคะ สวนหย่อม สวนหย่อมกับป้ากับ ทำสวนหย่อมนะคะ เรายูทูบเบอร์ต้องช่วยลุงช่วยป้านะคะ ทำสวนหย่อม ก็เราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ FC นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ย่าก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องย่าอชิ กกกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ FC สวัสดีค่ะ